วิสัญญี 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 รัว รัวมือ รัวใด 3 4ตั้งมือ รัว 3 4
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
รักไหม รัก รักไหม รัก รักใคร
รักพี่น้อง เก็บมือ เอ